ลูกจงพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อได้ก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องเป็นไปตามกรรมของตน กรรมคือสิ่งที่ลิขิต ให้จิตทั้งหลาย เป็นไปตามกรรม ดวงจิตดวงหนึ่ง ทำกรรมด้วยอำนาจ แห่งกิเลสตัณหา ดวงจิตดวงนั้น ก็จะต้อง เป็นไปตามกรรมที่ตนได้ก่อได้ทำตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหานั้น ดวงจิตดวงหนึ่ง ทำกรรมไป ด้วยอำนาจแห่งบุญ อำนาจแห่งคุณงามความดี ดวงจิตดวงนั้น ก็จะต้องเป็นไปตามอำนาจ แห่งกรรมที่ตนได้ก่อได้ทำนั้น และพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จิตทั้งหลายนั้น ย่อมเป็นไปตาม กรรมคือการกระทำของตนลูก ฉะนั้นบุคคลผู้ที่ จะสามารถทำให้กายภายในของตน กายที่เป็น กายทิพย์กายแก้วก่อเกิดขึ้นในจิตของตน ดวงจิตดวงนั้น ก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการทำเหตุ ในสิ่งที่จะทำให้ ก่อเกิดเป็นผลกรรม ให้เป็นเช่นนั้นอย่างนั้น โดยจิตดวงนั้น เขาจะต้องเริ่มต้น ด้วยการสร้างบารมี ด้วยบารมีสิบทัศ ด้วยศีล ด้วยธรรมด้วยสมาธิด้วยปัญญา จะต้องสร้างบารมี ฝึกฝนคุณงามความดี ขัดเกลาดวงจิตของตน ด้วยการทำคุณงามความดี ฝึกฝนทำดีไปเรื่อยๆให้คุณงามความดีทั้งหลาย มาช่วยขัดช่วยเกลาดวงจิตดวงนั้น ให้ดวงจิตดวงนั้น สว่างไสว ให้จิตดวงนั้น ปราศจากกิเลสตัณหา มีความรู้ตื่นรู้แจ้ง เมื่อจิตดวงนั้น มีความรู้ตื่นรู้แจ้งแล้ว จิตดวงนั้น จึงจะสามารถเข้าสู่สภาวธรรม แห่งพระนิพพาน คือจิตดวงนั้น จะเป็นไปตามกรรมคือการกระทำที่ทำให้ตนนั้นดำเนินด้วยการบำเพ็ญบารมี ด้วยบารมีสิบทัศ ฝึกฝนคุณงามความดี ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ขัดเกลาจนจิตตื่นรู้ ผลกรรมแห่งการกระทำดีเหล่านั้น จึงส่งผลให้ดวงจิตดวงนั้น กลายเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่ระดับของพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ จึงกลายเป็นจิตที่มีกายภายใน เป็นกายของพระวิสุทธิเทพ หรือกายแก้ว กายแห่งชาวพระนิพพาน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นบุคคลทั้งหลาย ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อจะมีกายเป็นกายแก้วได้ ก็จะต้อง ดำเนินปฏิบัติตามเส้นทาง แห่งเราตถาคต ที่ได้ชี้ทางบอกทางเอาไว้ให้ว่า ให้เดินด้วยเส้นทาง แห่งการทำความดี เว้นจากการทำความชั่ว ดำเนินด้วยเส้นทางแห่ง ศีลธรรมสมาธิและปัญญา แล้วจิตของลูกทั้งหลาย จะเข้าถึงการตื่นรู้ เข้าถึงเมืองแก้วเมืองทิพย์นิพพาน